อ่าต่อไปนะครับ หลังจากที่เราจับสลากของขวัญเสร็จแล้ว เราก็จะมาแกะของขวัญ นะครับอ้าวแกะของขวัญได้เลย ยับไปยับ ขยะนะครับ ขยะทิ้งในถังขยะนะครับ อ่าใครแกะได้แล้วใครแกะเสร็จแล้ว ว้าว ว้าวได้อะไรได้อะไร โอ้ โอ้ได้ขนมเยอะแยะเลย ไหนไหนได้อะไรได้อะไรชูให้ดูหน่อย ชูชูชู ชูชูชู อ่าใครได้ขนมแบ่งเพื่อนกินด้วยนะ อ่ากินเลยกินเลยอยากกินกินเลย อ้าวมิกกี้เมาส์ได้อะไรครับ มิกกี้เมาส์ได้อะไร ได้อะไรมันคืออะไร โอ้ได้ผ้าห่มไปห่มกันหนาวใช่ไหม ดีใจไหม ดีใจ เปาได้อะไรเปาของเปา ได้ขนม อ่าก่อนที่จะไปกินมาเก็บขยะก่อนเก็บขยะก่อนเร็ว กินเลยกินเลย เก็บขยะด้วยนะเก็บขยะด้วยนะ